สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ aksononlearn นั่นเองครับยังเป็นคณิตศาสตร์ป .2 เหมือนเดิมนี่นักเรียนป .2 น่าจะคุ้นเคยกับครูณเด่นเป็นอย่างดีแล้วนะโอเคนะครับเราก็เรียนกันมาหลายคาบแล้วนะวันนี้ครูณเด่นจะมาสอนในส่วนของเรื่องการวัดน้ำหนักเหมือนเดิมครับนักเรียนแต่ต่อจากครั้งที่แล้วซึ่งถ้าใครจำได้ครั้งที่แล้วครูณเด่นสอนการวัดน้ำหนักแบบอะไรนะแบบกิโลกรัมกับกรัมถูกไหมครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะมาต่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับซึ่งครั้งก่อนเนี่ยครูณเด่นฝากให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ครูณเด่นไม่ได้สอนเพิ่มเติมไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้ครูณเด่นก็จะมาพาเนี่ยนักเรียนเนี่ยไปทำแบบฝึกหัดตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงครับมาดู ครูณเด่นเริ่มการกับข้อที่3นะครับมาดูตรงนี้ครับโจทย์บอกว่าให้พิจารณาภาพนะครับแล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมนั่นเองโอเคนะครับมาดูเลยดังนั้นครูเด่นขอเริ่มกับข้อที่1เลยครับเป็น น่าจะเป็นอาหารมีขนมปังมีไส้กรอกเบรคฟาสต์นะครับอาหารเช้าอะไรพวกนี้เนาะเรียนหรือยังครับนี่โอเคนะมาดูครับดังนั้นข้อนี้เอาพูดง่ายๆว่าเป็นขนมปังแล้วกันขนมปัง1ตะกร้าหนักเท่าไหร่ครับ หนักเท่าไหร่นักเรียนดูครับเข็มมันชี้ระหว่างเลขอะไรนะครับนักเรียน มันบังตรงหัวเลข2พอดีนักเรียนต้องเข้าใจนะครับว่ามันอยู่ระหว่างเลข1กับเลข2นะครับดังนั้นนักเรียนตอบครูณเด่นให้ชื่นใจหน่อยครับว่าขนมปังเนี้ยหนักเท่าไหร่ครับ1กิโลกรัมกับเท่าไหร่เอ่ยช่วยครูณเด่นนับขีดหน่อยครับนี่คนไหนช่วยครูณเด่นนับขีด กี่ขีดครับนักเรียน นี่ตรงนี้ครับครูณเด่นซูมให้ขนาดนี้แล้วนะนักเรียนเห็นไหมเอ่ยกี่ขีดครับ9ขีดนั่นเองครับเก่งมากดังนั้นก็ต้องเขียนว่าเท่าไหร่นะขนมปังนี้หนัก1กิโลกรัมกับอีกเท่าไหร่นะครับนักเรียน900กรัมนั่นเองครับสุดยอดมากโอเค นี่เห็นไหมว่านักเรียนเริ่ม อ่านน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมกับกรัมได้แล้วนะครับดันขอต่ออีกนิดครับนักเรียนมาดูข้อที่2ครับ ฝั่งนี้เป็นผักครับนักเรียนนี่ผักเต็มตะกร้าเลยนะมาดูครับว่าเขาชั่งน้ำหนักผักเนี่ยได้เท่าไหร่ครับผัก1ตะกร้าหนักเท่าไหร่ครับนักเรียน อยู่ระหว่างเลข3กับเลข4ต้องตอบว่า3กิโลกรัมครับแล้วก็อีกเท่าไหร่นะครับนักเรียน นับขีดเลยครับอ่ะข้อนี้ครูณเด่นนับให้ดูนะครับมาดูครับ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ขีดที่8พอดีครับนักเรียนดังนั้น8ขีดหมายความว่าอะไรเอ่ยหมายความว่าต้องตอบว่า ผักตะกร้านี้หนัก3กิโลกรัมกับ800กรัมเก่งมากครับ โอ้โหเห็นไหมว่าไม่ยากโอเคนะครับดังนั้นครูเล่นขอต่อข้อที่3กันเลยครับผมมาดู ข้อนี้เป็นไก่นะครับนักเรียน มาดูไก่ครับช่วยครูเล่นตอบหน่อยครับเร็วนี่พูดตอบมาแล้วนะว่า2กิโลกรัมเก่งมากครับ และมันอยู่ที่ขีดที่เท่าไหร่ครับนักเรียนนับขีดซิขีดที่6พอดีถูกไหมครับดังนั้นต้องเป็นเท่าไหร่นะใช่6กรัมไหมไม่ใช่ต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ600กรัมนั่นเอง โอเคนะและข้อที่4ครับนักเรียนปลาแซลมอนนี่คนไหนชอบกินนะครับนักเรียนต้องตอบข้อนี้ให้ถูกต้องนะปลาแซลมอนครับมาดูครับ อยู่ระหว่างเลข1กับเลข2ต้องตอบครูณเด่นว่ายังไงนะ1กิโลกรัมครับกับอีกเท่าไหร่ครับนับขีดหน่อยเร็วใครมองไม่เห็นครูณเด่นซูมให้นะครับฟึบนี่ตรงกับขีดที่2นั่นเองถ้าขีดที่2ก็ต้อง200กรัมนั่นเองครับ ฟึบนี่เขียนไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับว่ามันไม่ยากจริงไหมเอ่ยนี่ใครบอกไม่ยากยกมือหน่อยโอ้โห ยกกันทั้งห้องเห็นไหมครับว่าหัวข้อนี้ง่ายนะครับนักเรียนเดี๋ยวไปดูต่อข้อที่5ครับน้ำตาลบ้างครับโอ้โหน้ำตาลมาเป็นกระสอบกระสอบเลยนะมาดูครับ น้ำตาลทรายครับหนักเท่าไหร่เอ่ย อยู่ระหว่างเลข4กับเลข5ต้องตอบว่า4กิโลกรัมครับกับอีกเท่าไหร่อีกกี่ขีดครับนักเรียนนับไปครับกี่ขีด4ขีดก็ต้องเขียนเป็น400กรัมนั่นเองเห็นไหมว่าไม่ยากขออีก1อันครับนักเรียนถั่วครับนี่ถั่วหนักเท่าไหร่ครับ เข็มของนักเรียนชี้ระหว่างเลข4กับเลข5ดังนั้นก็ต้องมีน้ำหนักเท่ากับ4กิโลกรัมกับอีกเท่าไหร่นะครับนับขีดให้ครูณเด่นหน่อยเร็ว นับขีดหน่อยอยู่ตรงกับขีดที่7ครับสุดยอดขีดที่7ก็ต้องเป็น700กรัมนั่นเองครับผมนี่เห็นไหมเป็นไงครับนักเรียนทำไปแล้ว6ข้อนะครับนักเรียนไม่ได้ยากเลยถูกไหมครับนี่ในเมื่อกี้ใครตอบมาแล้วถูกหมดเลยบ้างยกมือครับโอ้โห สุดยอดมากปรบมือตัวเองหน่อยครับนักเรียนนี่โอเคนะดังนั้นนักเรียนทำมาแล้วเห็นไหมว่ามันไม่ยากนะครับดังนั้นย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าคนไหนที่ยังไม่เข้าใจตรงไหนไปทำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มาเช็คคำตอบจากครูณเด่นได้เลยขอไปต่ออีกหนึ่งหน้าครับนักเรียนมาดูครับหน้านี้ อ่ะเมื่อกี้เขาให้เข็มมาครับนักเรียนแล้วให้นักเรียนอ่านค่าน้ำหนักโอเคไหม ทีนี้เขาจะบอกค่าน้ำหนักมาแล้วให้นักเรียนเป็นคนวาดเข็มสีแดงนั่นเองอ่ะครูเด่นขอเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะครับเป็นสีแดงเนาะจะได้วาดให้เหมือนกับเขาเลยมาดูครับ อ่านโจทย์ก่อนเขาบอกว่าวาดเข็มเครื่องชั่งสปริงครับแสดงน้ำหนักของสิ่งของตามที่กำหนดครับ ข้อที่1เป็นปลาครับนักเรียนปลาหนักเท่าไหร่เอ่ย2กิโลกรัม เฮ้ย2กิโลกรัมพอดีเลยครับนักเรียนไม่มีกรัมแสดงว่ามันต้องตรงกับตัวเลขไหนพอดีนะ ตรงกับตัวเลข2พอดีสุดยอดมาก นักเรียนก็วาดเข็มไปนะครับใครมีไม้บรรทัดใช้ไม้บรรทัดวาดให้ตรงๆจะได้สวยงามนะครับลากไปเลยครับนี่ตรงกับเลข2ครับ ปิ้งนี่เป็นไงครับของครูณเด่นวาดตรงเลข2พอดีเลยนะทับเลข2ไปด้วยครับ ดังนั้นข้อที่1นักเรียนจะวาดได้แบบนี้ครับหรืออ่านน้ำหนักมันว่า2กิโลกรัมนั่นเองโอเคนะไม่ยากขอไปต่อข้อที่2ครับ ปูครับนักเรียนนี่ข้อที่พูดถึงปูครับมีปูหลายตัวเลยนักเรียนอย่าเพิ่งหิวนะครับเรียนก่อนนะโอเคครับมาดูข้อนี้ครับเขาบอกว่าปูหนัก3กิโลกรัมกับอีก300กรัมครับเอาแล้ว ดังนั้นฟังครูณเด่นนะข้อที่3กิโลกรัมกับ300กรัมนักเรียนจะวาดไปตรงเลข3พอดีแบบนี้ได้ไหมครับไม่ได้แบบนี้มันอ่านว่า3กิโลกรัมพอดีนักเรียนต้องนับจากเลข3ตัวนี้ไปอีกกี่ขีดครับนักเรียน300กรัมก็อีกกี่ขีด3ขีดดังนั้นจากเดิมอยู่ตรงนี้ถูกไหมเอ่ยครูณเด่นก็นับมันไปอีก3ขีดครับจะได้ตรงนี้ออกมานั่นเองโอเคนะนักเรียนก็ลากใหม่ครับนี่วาดเส้น ชึบ ประมาณนี้ เส้นของครูไม่ต่อกันนะประมาณนี้ครับโอเคนะนักเรียนดูให้ตรงนะครับให้ตรงกับขีดที่3นั่นเองโอเคนะครับ ไม่น่ามีปัญหาเนาะดังนั้นตรงนี้ครับอ่านว่าปูของนักเรียนเนี่ยก็จะหนัก3กิโลกรัมกับอีก300กรัมครับผมไม่ยากโอเคเนาะน่าจะได้นะครับขอไปต่ออีกสักนิดหนึ่งครับ มาดูข้อที่3ครับ ข้อนี้เป็นบล็อกโคลีครับนักเรียนนี่บล็อกโคลีโจทย์บอกว่าหนักเท่าไหร่เอ่ย4กิโลกรัมกับอีก800กรัมเอาแล้วแสดงว่านักเรียนควรจะวัดเข็มไปตรงเลข4แล้วก็วัดนับไปอีกเท่าไหร่นะครับอีกกี่ขีดนะ8ขีดนั่นเองสุดยอดครับดังนั้นไปดูครับ4กิโลกรัมกับ800กรัมก็จะตรงกับตรงไหนเอ่ย นักเรียนนับจากเลข4ไปอีก8ขีดนะครับก็จะตรงกับตรงนี้นั่นเอง ชึบ อ่ะครูณเด่นวาดให้มันถึงเลยนะนักเรียนจะได้เห็นพอดีนะครับโอเคนะแบบนี้ ทันไหมเอ่ย ทันเนาะนี่ใครทันขอเสียงหน่อยครับโอ้โหสุดยอดมากโอเคนะขอต่อข้อที่4ครับนักเรียน ข้อนี้เป็นกระเทียมนะครับนี่มาดูกระเทียมครับ กระเทียมหนัก3กิโลกรัมกับอีก200กรัมครับเหมือนเดิม นักเรียนก็ต้องชี้ไปที่เลข3แล้วก็นับต่อจากเลข3ไปอีกเท่าไหร่นะอีกกี่ขีดครับนักเรียน อีกโอ้โหข้างหลังตอบมาแล้วว่าเก่งมาก2ขีดนั่นเองโอเคนะดังนั้นวาดครับนี่ เลยเลข3ไปอีก2ขีดนะนักเรียนจะวาดได้แบบนี้ครับนี่ เห็นไหมของครูนักเรียนวาดตรงเป๊ะเลยนะของนักเรียนถ้าอยากให้ตรงต้องใช้ไม้บรรทัดควบคู่ไปด้วยนะครับห้ามลืม ขอข้อ5ครับ ข้อ 5 พูดถึงนมครับนักเรียนนี่นมเคยนี่นักเรียนน่าจะชอบกินนมถูกไหมเอ่ยเนี่ยใครชอบกินนมบ้างต้องตอบข้อนี้ให้ถูกต้องนะครับมาดูข้อที่ 5 ครับเขาบอกว่านมเนี่ยหนัก2กิโลกรัมครับกับอีก500กรัมเอาแล้วครับ2กิโลแสดงว่าต้องเลยเลข2ไปอีกเท่าไหร่นะ500กรัมคือกี่ขีดนะ5ขีดนั่นเองครับสุดยอดมาก ก็จะวาดนี่เข็มบนตาชั่งได้แบบนี้ครับ ปึ๊บนี่แบบนี้ใช่ไหมเอ่ยนี่ครับอ่านว่า2กิโลกรัมกับอีก500กรัมนั่นเองโอเคนะเดี๋ยวครูณเด่นขออีกหนึ่งข้อครับนักเรียนข้อที่6นั่นเองครับมาดู ข้อนี้เป็นแป้งนะครับเป็นแป้งนี่ เขาบอกว่าแป้งหนักเท่าไหร่ครับ500กรัมเอาละครับนักเรียนข้อนี้มันจะแปลกๆกว่าชาวบ้านเขานิดนึงก็คือหนักแค่เท่าไหร่500กรัม500กรัมหมายความว่าถึง1กิโลกรัมไหมครับนักเรียนไม่ถึงใช่ไหมเอ่ยถ้าไม่ถึงหมายความว่ามันต้องอยู่ระหว่างเลข0กับเลข1ครับ แสดงว่านักเรียนก็ต้องนับจากเลข0มากี่ขีดครับนักเรียน5ขีดนั่นเองสุดยอดครับก็จะตรงกับตรงไหนเอ่ย นี่ตรงกับขีดตรงนี้ครับอ้าวมันเบี้ยวนะคุณได้เด่นขอวาดใหม่นะครับ นี่ ประมาณนี้ครับนักเรียนโอเคนะดังนั้นอย่าลืมนะครับนักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดนะถ้าไม่ใช้ไม้บรรทัดเดี๋ยวมันจะไม่ตรงนะครับโอเคนะไม่ยากใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าไม่ยากขออีกสักหนึ่งหน้าได้ไหมครับนักเรียนไหนใครอยากเรียนกับคุณเล่นต่ออีกหนึ่งหน้ายกมือครับโอ้โห นี่เห็นไหมว่าป.2 ของครูณเด่นเนี่ยเป็นไงครับขยันกันจริงๆเลยดังนั้นขอต่ออีกหนึ่งหน้านะครับไปดูครับหน้าที่58มาดูครับเอาแล้วข้อนี้ต่างจากเมื่อกี้บ้างไอ้เมื่อกี้เราเรียกมันว่าเครื่องชั่งยังไงนะครับเครื่องอ๋อ นี่นักเรียนตอบมาแล้วว่ามันคือเครื่องชั่งสปริงนั่นเองเก่งมากครับแล้วแบบนี้ล่ะครับนักเรียน มีคนขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่งแบบนี้เราเรียกมันว่าเครื่องชั่งอะไรนะครับเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนั่นเองสุดยอดมากโอเคนะ อ่ะซึ่งมันมีอยู่2แบบถูกไหมครับนักเรียนถ้าใครจำได้ที่ครูนักเรียนสอนไปเครื่องชั่งน้ำหนักตัวมี2แบบก็คือมีแบบเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบเข็มกับแบบดิจิตอลนั่นเองซึ่งมีเข็มชี้แบบนี้ก็คือเป็นแบบเข็มนะครับถ้าไม่มีเข็มโชว์เป็นตัวเลขเรียกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบดิจิตอลดังนั้นมาดูข้อที่5กันครับเขาบอกว่าพิจารณาภาพนะครับแล้วบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเริ่มกันกับข้อที่1กันเลยครับผมมาดูครับ อ่านคำสั่งก่อนครับนักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาภาพแล้วบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมครับเอาแล้วครับ ข้อที่ 1 ผู้หญิงคนนี้ชื่อนีน่าครับนี่ชื่อน่ารักเชียวนีน่าครับหนักเท่าไหร่ครับนักเรียนช่วยหาน้ำหนักของนีน่าหน่อยครับ นี่ แบบนี้น้ำหนักจะหน่วยออกมาเป็นกิโลกรัมนะครับนักเรียนซึ่งมันอยู่ระหว่าง30กับ40นักเรียนก็นับเหมือนเดิมครับแต่ทีเนี้ย เวลานักเรียนนับแบบนี้นะขีดหนึ่งของมันเนื่องจากมันไม่ใช่เครื่องชั่งสปริงนะครับขีดหนึ่งของมันไม่ใช่100กรัมแล้วนะครับขีดหนึ่งของมันต้องเป็นเก่งมากครับ1กิโลกรัมนั่นเองไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวครูณเด่นนับให้ดูครับมาดู ดังนั้น30กับ40นักเรียนจะเห็นเป็นขีดยาวๆโอเคนะต่อไปครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น31ครับนักเรียนแล้วตรงนี้32 33 34 35 36 37 38 39แล้วก็40นั่นเอง เห็นไหมครับว่าถ้าเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวเนี่ย1ขีดของนักเรียนเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็น100กรัมแล้วนะมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับนักเรียนตอบครูเล่นหน่อยเป็น1กิโลกรัมสุดยอดมากนี่โอเคนะ ดังนั้นนักเรียนก็นับครับว่าข้อนี้ของนีน่าเนี่ยมันชี้ตรงกับขีดที่เท่าไหร่เอ่ยขีดที่6พอดีแสดงว่าจาก30นักเรียนบวกไปอีก6ขีดก็คืออีก6กิโลกรัมนั่นเองกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ36กิโลกรัมครับสุดยอดมากแต่นักเรียนตอบครับว่า นีน่าจะหนัก36กิโลกรัมโอเคเนาะไม่ยากครับ ห้ามลืมนะครับนักเรียนถ้าเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบนี้1ขีดของมันจะเท่ากับ1กิโลกรัมจะไม่เหมือนกับเครื่องชั่งสปริงที่ไว้ชั่งผักและผลไม้แล้วเนอะโอเคครับขอต่อข้อที่2ครับนี่ เป็นเด็กชายเสื้อสีส้มครับนักเรียนมาดูครับ นี่ ชื่อว่าน้ำหนึ่งนะครับเขาถามว่าน้ำหนึ่งหนักเท่าไหร่ น้ำหนึ่งก็หนักอยู่ระหว่าง30กับ40นั่นเองซึ่งนักเรียนก็ต้องช่วยครูเรียนนับขีดอีกแล้วครับว่ามันอยู่ตรงกับขีดที่เท่าไหร่ครับ ตรงกับตรงนี้ครับ ช่วยครูตอบหน่อยครับขีดที่8นั่นเองแล้วเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบนี้1ขีดมันแทน1กิโลกรัมครับดังนั้น8ขีดก็ต้อง8กิโลแสดงว่าน้ำหนึ่งคนนี้จะหนักเท่าไหร่ครับ30แล้วก็นับบวกไปอีก8ขีดก็เป็น38กิโลกรัมนั่นเองสุดยอดครับนี่เก่งจริงๆเลยป.2 ของครูณเด่นนะครับ ดังนั้นขอต่ออีกนิดนึงครับนักเรียนมาดูครับ ข้อที่3ชื่อนี่เด็กชายเสื้อเขียวตรงนี้นะครับชื่อตะวันนะครับไหนนักเรียนช่วยครูณเด่นหาน้ำหนักของตะวันหน่อยนี่ ตะวันเข็มชี้อยู่ระหว่างเลข40กับ50ครับ นักเรียนต้องนับขีดให้ครูณเด่นก่อนครับ อยู่ตรงกับขีดที่เท่าไหร่เอ่ยขีดที่ 6 ครับดังนั้นถ้าขีดที่ 6 ตะวันจะหนัก 40 กิโลกรัมกับ 600 กรัมไหมไม่ใช่เครื่องชั่งน้ำหนักตัว 1 ขีดของมันคือ 1 กิโลกรัมดังนั้น 40 นับบวกไปอีกเท่าไหร่ครับนักเรียน 6 กิโลกรัมก็คือ 6 ขีดนั่นเองจะได้เท่าไหร่นะครับเป็นโอ้โหบวกเลขธรรมดาเก่งมากครับก็คือนักเรียนตอบเลยครับว่าตะวันเนี่ยจะหนัก 46 กิโลกรัมนั่นเองโอเคเนาะไม่ยากใช่ไหมครับขอต่ออีกนิดครับข้อที่ 4 ครับมาดู นี่เป็นเด็กผู้ชายนะครับเสื้อสีฟ้านี่หน้าตาแบ๊วๆมานะยืนบนเครื่องชั่งเรียบร้อยแล้วมาดูครับชื่อว่าต้นกล้านั่นเองครับเขาถามว่าต้นกล้าหนัก นักเรียนต้องเติมให้ครูเล่นหน่อยเท่าไหร่ครับ40เท่าไหร่เอ่ยโอ้โหข้างหลังเสียงดังฟังชัดมากครับ43นั่นเองครับเก่งมากโอเคนะก็คือมันเกิน40ไป3ขีดนั่นเองก็ต้องบวกเพิ่มไปอีก3กิโลกรัมนั่นเองครับโอเคนะ อ่ะครูณเด่นขอ2ข้อสุดท้ายครับนักเรียนคือ เป็นเด็กผู้หญิงบ้างก็คือแพรวากับพลอยใสนั่นเองครับโอเคนะมาดูข้อที่5ก่อนของแพรวาครับมาดู แพรวาเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ระหว่างอะไรครับ40กับ50นักเรียนช่วยครูนับอีกหนึ่งครั้งครับว่ามันเกิน40ไปกี่ขีด แค่1ขีดเท่านั้นก็คือหมายความว่าแพรวาจะต้องหนัก41กิโลกรัมครับผมและสุดท้ายครับพลอยใสนั่นเอง มาดูครับ พลอยใส มีน้ำหนักเท่ากับเท่าไหร่นะไหนขอเสียงเมื่อกี้ข้างหลังตอบครูณเดชน์แล้วขอเสียงข้างหน้าบ้างครับนักเรียนข้างหน้าช่วยครูณเดชน์ตอบไปชื่นใจหน่อยครับข้อนี้พลอยใสหนักเท่าไหร่เอ่ย เกิน30แน่ๆครับ มันเกินไปกี่ขีดครับนักเรียนโอ้โหสุดยอดมากเกินไป5ขีดแสดงว่าข้อนี้พลอยใสก็ต้องหนักเท่าไหร่ครับ35กิโลกรัมนั่นเองไหนใครถูกหมดบ้างครับปรบมือหน่อยโอ้โหนี่หลายคนทำถูกหมดเลยนะครับนักเรียนโอเคนะได้เนาะโอเคนะครับดังนั้นครูเด่นก็สอนแบบฝึกหัดให้นักเรียนเนี่ยจบไปแล้วเรียบร้อยนักเรียนคนไหนมีคำถามจะถามครูเด่นเพิ่มเติมไหมครับไหนนี่โอ้โหยกมือคนไหนอยากถามครูเด่นนะครับยกมือแล้วก็ถามครูเด่นได้เลยหรือถ้าไม่กล้าถามครูเด่นถามครูที่โรงเรียนหรือว่าถามผู้ปกครองก็ได้นะครับ อย่าลืมอีกหนึ่งครั้งว่าให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม โดยใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป.2 เล่มที่ 2 นั่นเองครับโอเคนะ ถ้าวันนี้นักเรียนไม่มีคำถามจะถามครูณเดชน์แล้วเดี๋ยวครูณเดชน์ก็ขอตัวไปเตรียมสอนในคาบถัดไปก่อนสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีคำถามแล้วครูณเดชน์ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education